รีวิวไทยแลนด์จากต่างชาติ พาชิมอาหาร ดูผู้คนชมสถานที่ พูดได้เลยว่าอร่อยทุกเมนู สวัสดีค่ะ พบกับบก.เล่าเรื่องวันนี้ พาไปชมคลิปช่องแมทธิวและอัลลี่ ที่เลือกเดินทางมาเที่ยวประเทศไทย เพื่อมีความสุขกับอาหารและผู้คน และเขาได้กินอาหารราคาถูก แต่คุณภาพและรสชาติระดับมิชลิน พูดได้เลยว่าอร่อยค่ะ ก่อนไปรับชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์และการกดติดตามช่องบก.เล่าเรื่อง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ เปิดเรื่องด้วยแมทธิวเตรียมจักรยานยนต์พาแฟนสาวไปกินอาหารเช้า และเขากล่าวว่าการท่องเที่ยวไปทั่วโลกควรมองข้ามบางเรื่อง และมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณชอบ และคุณจะพบกับความสุขและสนุกสำหรับเขาสิ่งที่ชอบคืออาหารและการพบปะผู้คน เขาขับรถจักรยานยนต์พาอัลลี่ซ้อนท้ายออกไปชมเมืองและหาอะไรกิน โดยเลือกแวะที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง และสั่งกาแฟดื่มในตอนเช้า แมทธิวบอกว่าใน 7 วันที่แล้วเขามาถึงกรุงเทพเพื่อเริ่มต้นการเดินทางใน 1 ปีของเขาทั้งสองคนทั่วเอเชีย และในวิดีโอนี้เขาจะเน้นนำเสนอเรื่องอาหารและผู้คนที่ทำงานหนักของประเทศไทย วันแรกของการมาเยือนกรุงเทพแมทธิวและอัลลี่เดินทางไปห้างไอคอนสยาม และสิ่งที่เขามองหาเป็นสิ่งแรกก็คือข้าวเหนียวมะม่วง เขาเดินทางถึงศูนย์อาหารถึงไอคอนสยาม กลิ่นและหน้าตาของอาหารทั้งชั้นทำให้เขาสนใจไม่น้อย เขาสองคนได้เลือกสั่งอาหารจานเดียว เป็นข้าวไก่กรอบไข่ดาว และข้าวหมูสับกระเพราไข่ดาว เขาบอกว่าเป็นอาหารที่ถูกที่สุด และมีรสชาติที่อร่อยมากๆ
Mmm. Mine's sweet. Anyways, super cheap food.
It's yummy.
And it's
จากนั้นเขาจึงเดินตามหาข้าวเหนียวมะม่วง และไปพบร้านหนึ่งที่เป็นข้าวเหนียวมะม่วงสีรุ้งในราคา 120 บาท แมทธิวและอัลลี่สั่งข้าวเหนียวมะม่วงมา1กล่อง อัลลี่ลองชิมคำแรก พร้อมกับตบมือในความอร่อยของข้าวเหนียวมะม่วง และกินมันจนหมดกล่อง
Okay, first taste. Mmm, where are.
What? Mmm.
Yay!
แมทธิวและอัลลี่ได้จองทัวร์จักรยานในกรุงเทพเพื่อขับปั่นชมเมืองไปในสถานที่ต่างๆ กลุ่มได้พาขี่จักรยานไปในตรอกซอกซอยของกรุงเทพเพื่อชมความเป็นอยู่ของคนกรุงโดยแท้จริง และแวะกินอาหารริมถนนใน 3 จุด โดยมื้อแรกเป็นก๋วยเตี๋ยวริมทาง มื้อที่ 2 เป็นขนมจีน และมื้อที่ 3 เป็นชุดกับข้าวที่มีต้มยำด้วย เขาบอกว่าเขาชอบอาหารมื้อที่ 2 อย่างมาก แต่ต้มยำก็มีรสชาติที่อร่อย รสเผ็ดและเข้มข้นพร้อมจบทริปขี่จักรยานชมเมืองที่ตลาดน้ำในกรุงเทพ
All right, our last meal was done. As you can see, I freaking loved it.
แมทธิวและอัลลี่ยังได้มีการพาคนดูไปซื้อกล้วยทอด ร้านกล้วยแขกพระราม 5 ซึ่งมีป้ายจากมิชลินไกด์ในปี 2023 อัลลี่กินกล้วยทอดและบอกว่ามีรสชาติกรุบกรอบและไม่หวานเกินไปอย่างมีความสุข เป็นกล้วยทอดในวันศุกร์ที่อร่อยมาก และทางร้านได้ให้ไข่นกกระทามาชิมฟรี และแถมน้ำดื่มให้ฟรีให้อีก1ขวด เมื่อได้ชิมแล้วแมทธิวบอกว่าไข่นกกระทามีกลิ่นกล้วยเล็กๆ และมันอร่อยมาก ใช้ส่วนผสมแค่แป้งทอด เป็นของขวัญฟรีเล็กๆ น้อยๆ ที่ดีมากๆสำหรับเขาทั้งสองคน ซึ่งมันช่างหอมหวานเหลือเกิน จากนั้นแมทธิวและอัลลี่ได้เดินทางกันต่อไปที่ร้านแอนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ และเขาได้ขอทางร้านพาคนดูของเขาไปชมบรรยากาศเบื้องหลังร้านที่มีการทำก๋วยเตี๋ยวบนเตาถ่าน เขาสองคนได้ทานก๋วยเตี๋ยวคั่ว ซึ่งเขาบอกว่ารสชาติดีมากๆ ราคาเพียง 4.50 เหรียญ แต่อร่อยสุดๆไปเลย เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับการท่องเที่ยววันแรกของแมทธิวและอัลลี่ในช่องแมทธิวและอัลลี่แอดได้นำความเห็นของต่างชาติที่ชมคลิปนี้มาฝากกันค่ะ ความเห็นส่วนใหญ่ระบุว่าเป็นวิดีโอที่ดีมากๆ และมีความเห็นหนึ่งบอกว่า ฉันรักดินแดนที่สวยงามแห่งนี้ประเทศไทย และผู้คนที่แสนวิเศษ โดยเฉพาะอาหารไทย ขอบคุณที่แบ่งปันประสบการณ์ในประเทศไทยของคุณให้เราดู ความเห็นถัดไปกล่าวว่า การทำ vlog โดยเริ่มจากประเทศไทยเป็นความคิดที่ดี เพราะประเทศไทยเป็นที่สนใจของคนทั่วโลก และคนไทยมีเพียง 71 ล้านคน มีสถิติการใช้โซเชียลมีเดียมากที่สุดในโลก ดังนั้นมุมมองและผู้ติดตามของคุณจึงเป็นไปในทิศทางที่ดี และยูทูบเบอร์ท่องเที่ยวมากมาย เริ่มต้นจากประเทศไทย ขออวยพรให้คุณมีความสุขในประเทศไทยค่ะ ความเห็นต่อไปกล่าวว่า วิดีโอที่นำไปดูการทำอาหารหลังร้านเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ โดยช่องแมทธิวและอัลลี่ตอบกลับว่า อาหารในประเทศไทยนั้นยอดเยี่ยมมากจริงๆ และฉันพยายามที่จะถ่ายภาพพ่อครัวที่กำลังทำอาหารอย่างดีที่สุด เท่าที่ฉันจะทำได้ ทั้งนี้มีคนไทยจำนวนหนึ่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย และทางช่องแมทธิวและอัลลี่ได้ตอบกลับทุกความเห็นว่าขอบคุณประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าทึ่ง และมีผู้คนสวยงาม จนถึงตอนนี้การเดินทางในประเทศไทยก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ เพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยค่ะ ก่อนจากกันไปขอคนละ1ไลค์1แชร์ และการกดติดตามทางช่องบก.เล่าเรื่องด้วย ขอบคุณค่ะ